ขั้นตอนการลงยาง ขั้นตอนการถอยรถเข้าช่องจอด เนื่องจากช่องจอดมีรั้วอยู่ชิดอาจทำให้ถอยชนได้ ดังนั้นต้องมีพนักงานคอยบอกทาง เพื่อไม่ให้ถอยหลังชนรั้ว เมื่อรถถอยเข้ามาใกล้ช่องจอดแล้ว พนักงานที่บอกทาง ต้องเข้าไปอยู่ด้านในของรั้ว เพื่อป้องกันการถอยชน ขั้นตอนการขึ้นบนตู้สินค้า โรงงานโตโยต้ากำหนดให้ ต้องมีบันไดเพื่อเหยียบขึ้นตู้สินค้า และไม่อนุญาตให้ปีนขึ้นตู้สินค้าโดยไม่มีบันได ขั้นตอนการนำชิ้นงาน ใส่ในดอรี่ แบบเปิดด้านท้ายตู้สินค้า ขั้นตอนการนำชิ้นงาน ใส่ในดอรี่ แบบเปิดด้านข้างตู้สินค้า เมื่อนำชิ้นงานใส่ในดอรี่ ครบตามจำนวนในคำบังแล้ว ทำการเข็นดอลลี่ไปในช่องเก็บ การลงจากตู้สินค้า ต้องใช้บันไดและใช้วิธีการถอยหลังลง พร้อมจับที่ขอบตู้สินค้า ขอบคุณสำหรับการรับชม ขั้นตอนการลงยางคะ